สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูภูมิภิรกรอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเตรียมความพร้อมเรื่องหลักค่าของตัวเลขโดดในแต่ละหลัก ของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับหลักแรกที่ครูภูมิจะสอนวันนี้ก็คือหลักหน่วยหลักหน่วยมีอะไรบ้างก็มีตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าพอสิบจะไม่ใช่หลักหน่วยแล้วนะครับสิบเนี่ยก็จะกลายเป็นหลักสิบนะหลักสิบ หลักสิบมีอะไรบ้างก็ สิบ ยี่สิบ สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ หนึ่งร้อยก็จะไม่ใช่หลักสิบละหนึ่งร้อยก็จะกลายเป็นหลักร้อย นี่นี่หลักร้อยนะครับอ้าวเรามาดูค่าของแต่ละหลักนะ ค่าของแต่ละหลักก็จะมีอะไรบ้างมีหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อยครูภูมิก็จะมีตัวอย่างให้จะกลายเป็นรูปนะลูกนะรูปที่เราเคยเรียนกันแล้วอ่าอันนี้แผงร้อยอันนี้แถวละสิบอันนี้ หลักละหน่วยนะครับ อ่าหนึ่งแผงก็จะมีค่าเป็นหนึ่งร้อยเนาะ อ่าสองแถวก็กลายเป็นยี่สิบนะครับแปดหน่วยก็กลายเป็นเลขแปดอย่างเงี้ยนะครับเรามาดูค่านี่ค่าของเขาหนึ่งแผงหนึ่งร้อยก็จะมีค่าเป็น หนึ่งร้อยนี่ต้องเขียนแบบนี้นะหนึ่งร้อยนะอ่ะหลักสิบมีค่าเป็น เลขสองเลขสองสองแถวก็กลายเป็น ยี่สิบนะนักเรียนบางคนเขาเข้าใจแล้วนะต่อไปเป็นเม็ดลูกนะแต่หลักหลักหน่วยนะครับมีแปดหน่วย นะครับค่าของเขาจึงกลายเป็นแปดเฉยๆแปดหน่วย อ่า อ่ะ ต่อไปครูบูมก็จะให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะครับมาดูตัวอย่างกันนะครับเลขแสดงจำนวนก็คือถ้ามีเรามีเลขเห็นปุ๊บเรารู้เลยแล้วนี่มันคือหนึ่งร้อยห้าสิบสอง พอเราจะมาแยกตามหลักเราก็รู้แล้วเราเก่งแล้วเนอะหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเขาอยู่ข้างหน้าสุดเนี่ย เขาอยู่ในหลักร้อย ก็มีค่าเป็นหนึ่งร้อยห้าอยู่ในหลักสิบเขาจึงมีค่าเป็นห้าสิบ สองอยู่ในหลักหน่วยจึงมีค่าเป็นสองง่ายไหมแบบนี้ทำได้ไหม อ่ะตัวต่อไปตัวอย่างตัวที่สองนะครูภูมิก็จะให้เลขมาเยอะสามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสามตัวเนี้ยอยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็นสามร้อย หกตัวนี้อยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นหกสิบเจ็ดอยู่หลังสุดเลยมีค่าเป็นหลักหน่วยอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น เจ็ดหน่วยอ่า อย่างนี้พอทำได้ไหม อ่ะมาดูแบบฝึกหัดของเรานะครับแบบฝึกหัดนะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนครูภูมิก็จะมีข้อให้ นะครับวันนี้ทำแค่สี่ข้อพอเนาะนักเรียนก็เห็นเลยเนี่ยมองปุ๊บรู้ปั๊บเนี่ยสี่อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่เขียนไปนะ อ่าสามอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่เขียนไปเจ็ดมี อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่เขียนไป นะนักเรียนลอกทั้งหมดเนี่ยลงไปลอกตรงนี้นะ นะครับอ่าลอกลงไปแล้วก็ตอบคำว่าพร้อมคำตอบให้เรียบร้อยก็เสร็จแล้วข้อที่หนึ่ง อันนี้ข้อที่สอง นะข้อที่สอง นี่ แล้วก็ข้อที่สามก็เหมือนกัน เติมลงไปนะครับ ข้อที่สี่นี่เหมือนกันเลย นะครับ เขียนเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะครับอ่าทำด้วยกันสี่ข้อ เรียบร้อย